กลับมาอีกรอบนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมีวิธีเคล็ดลับการหารายได้แบบง่ายๆ บางครั้งเรามองผ่านไป มองข้ามมันไป วันนี้ผม ไปแลกมา ไม่ใช่แลกมาตั้งแต่เมื่อวานละ วันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการสร้างรายได้จากธนบัตรทำยังไง โดยที่หลายๆคนมองข้าม โดยที่หลายๆคนไม่ได้สนใจ เดี๋ยววันนี้จะได้รู้กัน ตอนนี้อยู่ที่ มือผม หนึ่งพัน ใบ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเราจะโชคดีไหมใน หนึ่งพัน ใบนี้ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพัน ใบ หนึ่งร้อย ใบ ได้มา หนึ่งร้อย ใบ อย่างแรก อย่างแรกเลยผมจะสอนว่า ลายน้ำ เห็นลายน้ำไหมครับ อ่า นี่คือลายน้ำปกติ คือลายน้ำตรง แต่ถ้าลายน้ำเอียงข้างหรือว่ากลับหัว นี่แหละคือ เขาเรียกว่าธนบัตร แปลกหรือว่าธนบัตรตลก รวมไปถึง ลายเซ็น บางแบบก็จะไม่มีลายเซ็น บางใบไม่ใช่บางแบบ บางใบมันก็อาจจะลืมตกหล่น แล้วก็อีกที่นึงก็คือตัวเลข เห็นไหมครับ ตัวเลข ถ้าตัวเลขมันไม่เหมือนกันแบบเนี้ย แต่ถ้าเหมือนกันก็คือปกติ แต่ถ้าตัวเลขไทยข้างบนนะครับ กับตัว เห็นไหม ตัวเลขไทย กับตัวเลขแอโรบิกตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน นั่นก็มีราคาแน่นอน มีราคามากกว่า หน้าแบงค์ วันนี้เราจะมาดูกัน ผมดูมาบางส่วนแล้ว อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยคือถ้า คือถ้ามันแปลกๆ หรือว่าเลขสวยแบบเนี้ย ท่านก็สามารถ มันก็จะมีมูลค่ามากกว่าหน้า มากกว่า ยี่สิบบาทแน่นอน หลายๆคนอาจจะไม่ได้ สนใจในตรงนี้ อันนี้ผมอยากจะฝากเพื่อนๆที่ เพราะเราจับจ่ายใช้สอยกับอยู่กับเงินทุกวันอยู่แล้ว ท่านก็ลองสังเกตดู ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม เห็นไหม ผมเนี่ยก่อนจะจ่าย ก่อนจะใช้เงินเนี่ย ผมก็จะสังเกต สังเกตทุกครั้ง สังเกตทุกครั้งว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ผมก็เคยได้แบบนี้ครับ บางครั้งเขาเรียกว่าโชคดี คือบางครั้งเราเจอเนี่ย เราก็สามารถเอาไปขายได้ครับ แต่ถ้าท่านไม่รู้จะขายไหนก็มาขายผมนี่แหละ เดี๋ยวผมรับซื้อเอง แต่มันต้องแปลกจริงๆนะ แปลกในที่ก็คือ อ่ะ เห็นไหมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ลายน้ำอันนี้ปกตินะครับ ปกติ เพราะบางครั้งผมชอบไปแลก ทำไมผมถึงชอบไปแลกธนาคาร คือถ้าไปแลกธนาคารเนี่ยมันเป็น แบงค์ใหม่เลย แล้วยิ่งเป็นแบงค์ใหม่เงี้ยราคามันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะทุกวันนี้เขาจะเน้นความสวยของธนบัตร อ๋อดูยังไงเหรอครับ ดูนี่เลยครับ ลายน้ำก่อนเลย ลายน้ำเห็นไหมครับ ลายน้ำนี่คือปกตินะครับ ถ้าตรง ถ้าตรงกันเงี้ย ถ้าลายน้ำ ตรงเงี้ยคือปกติ แต่ถ้าไม่ปกติก็คืออาจจะเอียงข้างบ้างหรือว่ากลับหัวก็แล้วแต่ที่มันผิดรูปไปจากเดิม แล้วก็ตัวหนังสือ ตัวหนังสือ เอ้ยไม่ใช่ตัวหนังสือตัวเลข ตัวเลขบางครั้งอาจจะเป็นห้าสองสองศูนย์แปดอ่ะอย่างเลขเลขไทยใช่ไหมห้าสองสองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แต่ถ้าแอโรบิกเป็นเลข ห้าสองสองศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเนี้ยอ๋อนี่คือไม่เหมือนกัน ที่ไม่ปกติตอนนี้ไม่มีครับขายไปหมดแล้ว เพราะปกติผมก็ไม่ค่อยเก็บไว้เพราะผมไม่ค่อยได้ไม่ได้เล่นแนวนี้ไม่ค่อยสะสมแนวนี้ ผมก็จะขายออกหมดเลย แต่ถ้าใครสนใจ ก็ลองเข้ามา สอบถามได้นะครับ แต่ถ้า ใครที่ดูคลิปนี้เดี๋ยวก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกคนที่สนใจ ในยุคช่วงโควิดแบบนี้ท่านสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ แค่สังเกตดูแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปรอลุ้นให้ถูกหวยหรอกครับ นี่แหละมีโอกาสกว่า ก้าวหน้าก้าวหลังมันก็มีคนเล่นเหมือนกันนะแต่ส่วนน้อยมากครับก้าวหน้าก้าวหลัง ก้าวหน้าก้าวหลังอย่างผมผมก็ไม่เล่นเพราะมันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมาย เพราะอย่างก้าวหน้าก้าวหลังเนี่ยมันก็มีเยอะมันไม่ใช่มีน้อยๆนะครับมีเยอะ อืม เราจะมาลุ้นกันว่าในหนึ่งร้อยใบเนี่ยเราจะเจอไหม แต่ถ้าเป็นเลขกระจก เลขกระจกก็อันนี้ไม่ได้ไม่มีเลขกระจก สองหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็นี่ก็ปกติเห็นไหม นี่ก็เป็นธนบัตรใหม่นี่แหละครับ รุ่นแบบสิบเจ็ด ที่ผมถืออยู่นี่นะครับแบบสิบเจ็ด ธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบเจ็ด หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าธนบัตรไทยมีทั้งหมดกี่แบบ ธนบัตรไทยของเราทั้งหมดมีสิบเจ็ดแบบนะครับธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ธนบัตรหมุนเวียนมีทั้งหมดสิบเจ็ดแบบ ก็หา ผ่านไปยี่สิบกว่าใบ สามสิบใบก็ยังไม่เจอ ไม่รู้จะโชคดีไหมในชุดนี้ ในแหนบนี้นะครับ มาเราจะไปไวหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เสียหายอะไร ก็สามารถเก็บไว้ได้ เพราะว่ามันเป็น อันนี้เป็นเป็นแหนบนะครับ หนึ่งร้อยใบเรียงเบอร์ แบบเนี้ยผมก็อยากให้ทุกท่านสะสมแบบเนี้ย ถ้าเราไม่รู้จะ ไม่รู้จะหาวิธีเก็บเงินยังไง ลองใช้วิธีผมได้นะครับ คือเก็บแบบหนึ่งร้อยใบเรียงเบอร์ แล้วอีกหน่อยท่านก็ถ้าอายุนานไปนานเข้าก็มันก็สามถ้าหรือว่าเปลี่ยนรุ่นใหม่เงี้ย โดยอัตโนมัติเลย
ได้เขาบ่ได้มาได้ก่อนจะเหรอเรา ว่าจะ ว่าจะได้ผู้ข่าวซ้ำเหมือนยังบ่ได้เจอนี่ แรงได้แล้ว นั่นน่ะนี้ว่าจะได้ผู้ข่าวได้เหมือนแล้วบ่ได้เจอนี่กัน
จะโชคดีไหมเนาะ จะโชคดีไหม ผ่านไปห้าสิบใบก็ยังปกติ เพราะมันจะหาได้ยากมากนะครับ จะหาได้ยากมาก ธนบัตรที่ทำออกมาแบบผิดพลาดทางโรงพิมพ์แบบนี้ครับ มันจะหาค่อนข้าง ส่วนน้อย มีส่วนน้อยที่จะผิดพลาด แต่ถ้าเจอก็ แต่ถ้าเจอก็อาจจะเก็บไว้เพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดแหนบที่ไม่ผ่านการใช้งาน ก็อาจจะเก็บไว้ทั้งแหนบ ก็ยังปกติอยู่นะครับ แปดห้าเจ็ด ห้าแปด เก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ตอนนี้ผ่านไปหกสิบกว่าใบ ก็ยัง ไม่มีความผิดปกติ เห็นไหมครับ ลายน้ำก็ยังปกติ เนี่ย อันนี้คือสุ่มดูนะครับ สุ่มดู แต่ถ้าถ้าเราใช้จ่ายทุกวันเราก็สามารถ ดูได้นะครับ ก่อนที่จะจ่ายออกไปก็สามารถสังเกตดูหน่อย อยากให้ทุกท่านสังเกตดูหน่อยว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนบ้างของธนบัตร แค่ท่านสังเกตเองครับ ท่านก็ท่านก็จะมีรายได้แล้ว ผ่านไปเจ็ดสิบใบแล้วครับ ก็ยังปกติอยู่ ก็ยังไม่เจอความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับ ผ่านไปเก้าสิบใบแล้ว อันนี้เผื่อฟุกเฉยๆนะครับเนี่ยที่เอามาดูเนี่ย แล้วก็จะได้บอกกับท่านผู้ชมด้วยว่าเวลาเจอแบงค์ตลกมันจะเป็นแบบไหน ผ่านไปเก้าสิบหกใบแล้ว จะหมดแล้วครับเนี่ย อือหือ สุดท้าย ปกติ สุดท้ายแล้วปกติทุกใบ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสอบถามก็ได้ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ